สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ น้องทำดีๆ
นั่ง
น้องบิ๊กกับน้องเว้นมาทำอะไรกันครับผม มาหาฟืน ไปต้มหน่อไม้แล้วก็เราสามารถทำอาหารได้ด้วยฟืนเนาะ ดั้งเดิมแล้วนี่ โชคดีที่เรามีป่ายูคานี่ไง ป่ายูคาที่เราเคยมาหาเห็ดกันเนาะอาเซเว่นมาเก็บครับเนี่ย เว้นครับเนี่ย ไวครับ บิ๊ก อันคืบกว่าคืบกว่านั่นแหละ อ่าเอาไปใส่สอบ บิ๊กเร็วครับ ไปเร็วๆเดี๋ยวยุงกัดยุงมันเยอะมากแล้วเดี๋ยวเราจะได้ออกจากป่ากันเอาไม้อันยาวออกสิครับ เอาไม้อันยาวออกอย่าไปทับอ่ามา
เรียบร้อยได้เยอะ
เก็บเซเว่นมาเก็บครับ ได้เยอะแล้วแต่ว่าเราก็ไปไว้ใช้ ใช้ได้นะอ้าว
บอก เนี่ยที่ไหนเนี่ย
เก็บเก็บเออ โชคดีที่เรามีป่ายูคาใกล้บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยโดนไม้แทง
เนี่ยเคาะดู
ไอ้เตี้ยผลัก ไอ้เตี้ยมันผลักผมอัดไม้ แถมมันเจ็บมากด้วย
อ่าเอาใส่
อ้าเลือดออกแล้วมั้ง ผมก็โดนอ่ะ
เซเว่นครับ
ไม่ผลักฉัน
เว่นครับอ่ะ
ไม่ไปข้อต่อเลย
คืบกว่าคืบกว่า
มันเปาะมากเลย
อ่าใส่ไปคืบกว่าศอกหนึ่งใช้ได้ครับผม
เปาะมาก
อ่าเว้นนะเว้นเอาใส่เว้นเอาใส่ครับ
เนี่ย ครับ
อ่าเอาใส่ช่วยกัน เราต้องอยู่ได้นะอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหมเนี่ย เว้นอยู่ได้ไหม
ได้ครับ
เอออยู่ได้ โชคดีเล่านี่
พอแล้วย่ะ
หนูรู้เอออ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเอาใหม่มันใกล้บ้านมากเลย
เยอะละ
เราแค่เดินข้ามถนนปวกก็ไม่เอาน้องบิ๊กครับผม เนี่ยมันเป็นป่า ป่ายูคา ป่ายูคาที่เขามาแต่งกิ่งแล้วมันก็จะมีไม้ฟืน มีไม้ฟืนก็ไปทำ อ่ะ
ถุงจะเปื่อยแล้ว
บัง อ่ะเอาใส่เอาใส่เว้นครับ
จับไว้แล้ว
ช่วยกัน เดี๋ยวเวลานั้นย่าก็ให้พวกหนูมาหาเองเด้อมาเองก็มาหาเอาอย่างเงี้ยอ่ะ เออเอาเสียบลงไปอ่ะเดี๋ยวเราก็จะแบกกัน
ต่อสายไฟยังไม่ถึงเลย
เอาไป
ออกตา
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแฟนเพจ อยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับ
เออถือว่าอยู่ได้โอเค ครับผมแล้วค่อยเจอกันใหม่